มียังเหรอ ตายสแลจะเห็นยังน่ะ กินกินเด็กหน่อย <laughs>
มึงเหือฮะ
เต็มแขกเต็มขาสบายดีเด้อ
สบายดี
เพิ่นมึงเจ้าบ่เป็นคนแกล้ง
ลาตี
เออ
เอาแกงบ่แซ่บเอ้า
มาแล้วเอ้าเจ้าเคยกินหรือบ่เจ้าแกงเอง
มันจะบ่เป็น
เจ้าต้องว่าแซ่บแม่ให้กำลังใจตัวเอง
มันจะบ่เป็นตากิน
เข้มก็บอกว่าแซ่บ อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ แต่ผู้ลูกกับไข่ ยังมึงเท่าไหร่กินบ่ได้ <laughs> ใส่ให้ไม่ใช่เท่าไหร่ ถ่ายตั้งกับ ตั้งหมดได้กับท่านตั้งตั้งอยู่ได้นี่ฮะโทรศัพท์นี่ แตกไปเลย เนาะ อ่ะกราบสวัสดีด้วยพี่น้อง กินแกงหน่อไม้เด้อซิมฝีมือน้องลาตี้ อยากกินไอ้ฝีมือน้องแหล่นะตอนนี้ มื้อไหนให้กินเด้อมีโอกาสเด้อ
มีโอกาสก่อน
บ่ ให้บ่าววันทองสอน เป็นยังจักอย่างแล้วให้กินฮะ
หืม
บ่าววันทองสอนนะเป็นยังจักอย่างแล้ว อย่าบอกว่าเป็นแต่ล้างถ้วย <laughs> ล้างถ้วยเป็นมาแต่โดนแล้ว เราเรื่องเฮ็ดกินฮะ
บ่สอนก็เป็นดอกอ่ะเสือ
อืม อันนี้ก็ว่าหยอกเจ้า
เห็นเป็นแต่แนวง่ายๆ
<laughs> ข่อยก็คือกัน อ่ะคือว่าทอดไข่ต้มหมี่ข่อยเป็นอยู่เนี่ย
เออ
<laughs> ถนัดเลยจ้ะ เพราะว่าเขาแบบว่า เขาอยู่แบบง่ายๆเนาะ กินง่ายๆแบบมันบ่ต้องพิถีพิถันอหยังนะ
แจ่วมะขามมะเขือแจ่วปลายังเป็นอยู่ดอก
อืม กับกับกินไปเวลาที่แบบในอีนี่แล้วกันเนาะหิวนี่ก็กินกับน้ำซีอิ๊วกับข้าวเจ้าก็เนาะอยู่ละ
แม่น มะเขือ
แต่ถ้าว่าเขามีครอบครัวเขาก็ต้องเจ้าจะสิ่งแม่มันสิ
<coughs> โทษโทษ
บางทีเรามีครอบครัวก็เขาต้องพิถีพิถันเนาะเขาต้องเน้นอาหารการกินเรื่องอยู่เรื่องกินแบบนี้ฮะ
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่คือเก่าติบัดนี้
อืม ชีวิตคู่กับชีวิตอยู่คนเดียวมันบ่คือกัน
โอ้ย อยู่คนเดียวกินอะไรก็ได้
อืม
<laughs>
แต่ว่าถ้าแซ่บแซ่บถ้าเขาอยู่เป็นครอบเป็นครัวเขาก็ต้องแบบแนวอยู่แนวกินเขาก็ต้องมีมีอะไรนะเนาะ
แซ่บบ่ แม่น
มีติดบ้านไว้
ติดตู้เย็นแต่บ่มีตู้เย็น มีเครื่องกิน
เจ้าก็ซื้อแบบอ่ะเอา แบบอาหารแห้งมาตั้ง
มาแต่ไสเลยหิวข้าวจ้ะ
อ๋อมีของให้ข่อยอยากชิมแกงมา
เออ นี่ข้าวเด้อใช่เลยติบข้าว
อืม มาแต่เฮือน เมื่อคืนนี่ก็ไป ไปอันนั่นถีบรถน้องทงมาลาวดอกเป็นคนถีบ เขาว่าเขาลืมมาเสือกควายมาแก่ทุกจะเมื่อแล้ว <laughs> คือข่อยกับซาโมเลย เพิ่นไปลินบุญ ไปเอาบุญนั่นแหละ
มื้อสุดท้ายเนาะไปหาซื้อเครื่องเลผัดรถเพซ้ำ
อืม บ่ซื้อก็ไปเลาะลินแบบนอกหมู่คู่เขาก็ไปหั้นนะ
อืม
ข้อยบ่ได้ไปจักมื้อเลย ข้อยบ่ข้อยบ่มักไป ข้อยบ่มีเงินบ่แม่นหยังดอก <laughs>
<laughs> ปานนั้นบ่มัก
อืมมีเงินเขาก็บ่ไปแบบ มันมีแต่เครื่องแพงแล้วเราเห็นแล้วเราอยากได้หั้นนะ จึงอย่างคันไปผู้เดียวก็บ่ได้ เรามีลูก แบบพาลูกไปบัดอื้อ มันเป็นหยังเอ้ย ของหลินนี่ซ้ำทีให้เอาเลยอ้ายคนมาที่ประเทศนะ
คือกันนั่นแหละเนาะเราก็
อืม ขนาดพาไปตลาดไม่ไหนเห็นบ่เจ้าเจ้าพาไปเนาะ ก็ยังเครื่องเฮียงยังยากจะเอานะ เจ้าบ่กินหัวตัวเจ้ายังพันกิน อืมเริ่มเผ็ดเข้าไปเข้าเลย
ก็อยากซิมซื่อ
อยู่เฮือนเป็นตุกคำพ่อพี่น้อง ลูกก็หากระเซ้าไข่ บ่แม่นว่าหากระเต้าหาไข่แน่ สร้างมันก็ลงมือทำเฮ็ดอยู่ข้างล่างพุ่นข้างหน้า มากินแกงหน่อไม้
มาเลยเซอร์
สบายดีเด้อ
สบายดี
อ้าวจบคลิปไหม
ๆฮะ
เดี๋ยวไปหาน้องทงนะ หืมมันแต่เฮือน
ฮะ
มันแต่เฮือน ลูกไข่เป็นลูกผู้กลางหั่นนะ บ่ได้แม่นโตเบาๆเลย เอาขึ้นรถก็ให้อุ้มขึ้น เข้าเฮือนก็ให้อุ้มเข้าป้าโตจะปวดมันก็ต้องกระโต แบบผู้น้องอีก เห็นเอื้อยอุ้มเอื้อยก็อยากให้อุ้มนำไป
เอ้าใช่ว่าคนมา
อืม
ไม่เข้า
นี่
หืม
หึ
คือเขาทำไมวะ
บ่
เอาไปไว้ในถุงเลยตีจะลงดื้อ
อ๋อเปลี่ยนอันนี้ใหม่วะ
ยินบ่ เอาไปไว้ในถุงเลยฮะ จะนอนกระลง
ซื้อแปดหกไปฟาดหกสี่บ้านบุญบ่มีกะบ่ถือหอดเลขเนาะ
อันนั้นมันเด็ก
น้ำมันเหี่ยเลย
เด็กอ่านเลยฮะ
ถือเบียร์ให้ป้องแน่ฮะ
สบายดี สบายดี
อ่านแต่ว่าหกสี่ฮะเสือ
เสือสี่หก
เออ จะว่าอีหยังเมื่อกี้นี่
โอ้ย เห็นตั้งคลิปก็ได้บ่กล้าเตะ
<laughs> โอ้นี่วันนี้มาจับตอนเท้าล้างมือก็ได้
บ้า
<laughs> จะมาจับตอนเท้าล้างมือ อืมอืม หนุ่มทงโทรนำ ใจเย็นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าโทรนำเด้อโทรนำข่อยข่อยให้ซ่า
เรื่องเราบอกยังฮะ
ฮะ
เรื่องเราบอกยัง
ยังก็
อย่าสูบจันนี่เราบอก
ยาสูบซองหนึ่ง เบียร์ป๋องหนึ่งพ่อเมื่อยเอาแดดจวบแสบเบิดหูแหละ
อืม กินแต่กินผู้เดียว
คนมีเงินกับบ่เลี้ยงเนาะ
เจ้าเหรออืม
ฮะ
พอบอก
พอดี
บ่พอ
เอาป๋องหนึ่งสิบหกป๋องหนึ่งแปดพัน
เออ
ตัวนั้นก็แปดพัน
เก้าพัน เก้าพัน
โอนห่านอันนั้นพูนเขาขาย
ผู้ไปซื้อห้างห้างเซเว่นอย่างเจ็ดพัน
ห่านผู้ชายขายอันอยู่ข้างห่านขายซีนนั่นเด้
อืมห้างห้างผู้ชายขาย
อืม
เออนั่นแหละ
แสดงว่าห้างผู้หญิงขาย
โอเค เดี๋ยวแลนไปซื้อค่ะ
บ่ขี่รถบ่
<laughs> สิแลนเอา
คนไปยังกินก็กินปองเดียว กินก็กินเดียวเนาะเนาะเนาะก็แบบนี้
อืม
งามเนาะคงจะเนาะ
อืมงามบ่ มันหน้าข่อยคือขี้ร้าย
เอา
มา
งาม
เป็น
กิน
คือกันนั่นแล้ว
น้ำหน้าข่อยแฮะเนาะ อืม เจ้าก็เบิ่งก็
มันกินแต่ตอนเนาะ
มากินน้ำมันไหม
เขาบ่กิน
อะล่ะ
อืมอืม อืมเดี๋ยวช่องอยู่ให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ <laughs> สู้ๆว่ะ เอาไปซื้อก่อนได้เดี๋ยวแวะไปหับท้องเลย ที่จะถึงแล้ว ไปหับท้องก็เอาจะสูงมาส่งให้แล้ว
ถ้าว่าสิเอาแนวนี้เอาแนวใดวะ
เห็นเขาคือจะไปปะ เห็นเขามาส่งเจ้า จะไปซื้อแล้วเฮ้ยเขามาส่งมาส่งเจ้านี้เขาจะไป เดี๋ยวให้ซาขี่มามีช่วงเอารถใส่รถไถมา
ดูว่าเพิ่นจังจบ
อืม ปรึกษากันอยู่คนเดียวมั้ย
ยันน้ำมันหลุดเบิดกับปานนั้น มาไปส่งมาผัดว่าบ่ฮอดตายเฮ็ดแนวใด
คอยเลย <laughs> คอยก็ ลืมแล้วว่าน้ำมันรถบริษัท ขี่ไปไปหาเขาเลย
เติมอันแถวบรรทัดผัด มันบ่คือเติมอยู่ปั๊ม
อืม
มัน เบิดไวหมด
ให้ปั๊มมันได้ไร เพชรพอไปได้
แล้วแล้วบ่สัจจานะปะ
เขาไปไปหากันจะเลี้ยงเหรอ
ฮะ บ่ไปพร้อมกันแล้วก็น่ะเฮ็ดแนวใด
แกงอืมก็ยังมาถ่ายคลิปให้พี่ยาวบ้างนะ ไปทำคลิปก่อนไป
เอา ก็เรียกว่าผ้าคือว่าเขาโทรนำอยู่
ไป เอาโทรนำไปเห็นแล้วจบคลิปก่อนเลยสต็อปเพลงเลย
พอสต็อปกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ้า
ปลา โอ้ไม่เท่ามาได้ไสนะ สบายดีเด้อ ฮะฮะ ฮะ
เอามาไปเชื่อพา
เด้ทางเพิ่นเอาไปไว้ถึงหัวมันนอน
อืม
สบายดี
สบายดี
สิเมื่ออะไร
ยัง
อืม
จะพอหาจะพอหาไม่เห็นแล้ววัน
จักหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาส่ง
เออจะน้อยสิ ไปทางอัน
อืม
เอาไปทางเอาพื้นดินก็เขามีผู้ เห็นหรือพื้นมันผูก ดินผู้ห้ามทางเนี่ยว่า
อ๋อดินพะมีพวก
อืมไปดินเขามีผู้
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะไปพ่อพี่น้องเอ้ยไปซะแหละ พาพาย่างเบิ่งหน่อย
ไม่หาก็ว่าแต่ว่า
ข้อยหากันมาครั้งแรก พาย่างไปเออ ว้าวจ้ะ เริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีสีมีสันแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โบกมันก็งามเนาะ อันนี้เขาเอิ้นโบกแล้วว่าวันทอง เอาดีได้ที่หัก ตกได้ ตกเจ็บได้
เออ
<laughs> ตกลงคุ้มห้องน้ำ
งามจะสิได้มาคุดให้ข่อยขึ้นใหม่เด้อสตาพอลงเด้องามๆเด้อ
ฟ้างามอยู่แล้วอ๋อมา
อือหือ
<laughs> วันทองเออ ป้าเจ้าว่าคุณให้ใหม่ปะ
ไม่
คุณทำกันอยู่แล้วน้องวันทอง
อือหือ
คุณต้องการกับคุดแหม
ข่อยขออยู่กองกองกลางเด้อ ข่อยสิอยู่ระหว่างกลางให้สิเป็นผู้พิจารณาให้เองดอก
เห็นแล้วชิดหน้ามาปะนี่
ปาวิทปาเสดุ
อยู่ว่านั่นแหละ
ทางเพิ่นกำลังโบก ฮักเฮ็ดมื้อนี้บ่ทางทางนี้ฮะ
เฮ็ดนะ
โบกทางหลังนี่ฮะ
เออ
อืม
อันนี้เฮ็ดมื้อนี้
ไว้จับเจือเนาะ เอาดีๆดิง่ายล้างทางนี้โอ้ย เจ้าหน่อยสั่ง
ในหลังก็เจ้าได้รับผิดชอบ
โอ้ไปที่รับผิดชอบนี่เลยจะตกจะกระเจ็บจ้ะเนาะ
น้อยจะ จะมายืนเบิ่งข่อยเนาะ
เจ้าเขินติ
ดูนี่
อ้าวสารไปก็สารสร้างที่ตกคุ้มของน้ำเลย จะหน่อยเป็นโทษย้อนได้ เว้าหยอกเว้าลิ้นพอไปเลย หยอกกันทำปริมาลายมือเลยเราก็คือสิเงาเนาะเงาบ่มันท้อง
อืม
เงาบ่บ่มาบ่มีผู้มาเว้าอ้อยฮะ
บ่เหงาปานใด
เงานี่กว่า
เหงาก็ได้
เออ เห็นยังเลยนะ
จอหู
เออ เจ้าหูเห็นยังน่ะ
น้ำมันได้ออก
เออ
น้ำมันเข้ามันบ่มาแปะ
เออทางนี้ก็สิแล้วมาเลยเนาะ ผ่านผ่านผ่านสีเหนียวสียังนี่
อืม
สีค่ะ
บ่รู้คือกันเด้อตัวนี้
โอ้อยู่สองคนนะบัดนี้เนาะ
แม่น
ก็หูฟังเลยนะเออหูฟังเจ้าตัวนั้นมันมันมันบ่ได้ยินนะมันถามเขา ตัวอันนั้นน่ะเด้ ตัวขาวๆเด้ได้ยินข้างหนึงบ่ได้ยินข้างหนึงมันเลยมาสากมาสากบ่เข้าอีกบัดนี้ หัวสว่านเฮาอะเพทำแบบว่าเฮาเฮาอยากหมุนเอาน็อตออกมัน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 ก็หมุนบ่ออกหั้นนะแปลงเป็นบ่
บ่เป็น ไม่เคยแปลงอุปกรณ์ไฟฟ้า
ว่าเด้อ เนาะอยู่สองคนก็มันก็ ก็คือกับบ่ฮ้อนปานใดเนาะ วันทองตั้งแต่มีผู้สาวนี่เปลี่ยนไปได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใด
ขี้คุยกว่าเก่าได้เด้อค่ะขี้คุยได้กับเอื้อยกับอันนี้ก็บ่ได้
โอ้ยบ่ได้ขี้คุย
คอยเว้าได้เด้อนี่ฮะ
เว้านำอยู่
เห็นว่าได้ผู้สาวงามก็เอ้ย เอ้าเฮากำลังมาเบิ่งปั่นไปใช่ <laughs> อืม บัดบัดบัดอันนี้บัดโบกแล้วอะไรเห็นได้บัดนี้
โอ้ก็ คิดโต
บ่เบิกโบกอยู่แล้วก็คัดบ่บัดนี้ก็คัด แล้วก็สาบบ่
โอ้แล้วก็ปั้น
เออ
ปั้นแล้วก็ลงฟอง
เออ
ภาษาที่คุณโลก
<laughs> เอาเฮาบ่ฮู้เนาะเฮาก็ถามเลยเนาะ
เออ
ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
เฮาก็ถามเพื่อเป็นความรู้เด้
โอ้ ถึงไอ้เงินของตัวเอง
บ่เงินที่เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาก็เฮ็ดเองคือกันเฮ็ดหลังนั้นก็
โอ้เฮ็ดเองเหรอ
เฮ็ดเองแล้วแต่แต่บ่เป็นตัวตีตัวนี้แหละโบกนี่แหละ
ผู้ได้โบกนะ
อีพ่อเราเฮียนโบก
อืม
ค่อยๆโบกไปทีละหน่อย ทีละสอบนะมีเงินแล้วก็ซื้อมาโบกหั้นนะ
อืมอืมอืม
เฮ็ดไปทีละหน่อย
ไปเรื่อยๆเนาะ
อือเฮือนมันหลังเฮ็ดเองได้ เฮาก็อีพ่อกับอีแม่แล้วก็ลูกเฮา ซื้อมาต่อเติมทีละนิดทีละหน่อย ตอนนี้ก็ขาดแต่ บานวงกบกับประตู โบกกับบ่ได้โบกหรอก โบกแต่ทั้งในห้องอีพ่อเขาเลย
โอ้โห
เอามันสิยากหยังก็ให้วันทองไปส่ง ไปส่งแล้ววันทองก็ขี่รถมา
มันสิยากหยังผู้บ่าวบ่าวหลัดดอกบ่ค่อยมีสิลัดผู้บ่าว
โอ้โห พูดไม่เกรงใจกันเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเพิ่นไม่เกรงใจกันเลยนะ เว้าหยอกเด้อเนาะบ่นี่นะเพิ่นเว้านี่ไง คะแนนมีผู้บ่าวให้ลัดก็แถวนี้ ไป ไป โอเคพ่อพี่น้องแม่สาวเอ้ยไปก็ได้ไปหาน้องทงไปเตาถ่านก่อน สิไปหาน้องทงไปเตาถ่าน น้องทง
โอ้ยเป็นเถอะ
เอารถเป็นเพอยู่อยู่พุ่นเลย อยู่ลักหกผู้ เฮาไปยันมาเมื่อคืนนี่
นั่นไหน
เออ
เลิกเอง
ไปอยู่เตาถ่านเจ้าแหละ ก็บ่เห็นเถอะ ให้ตู่ปะเฒ่าฮะ เจ็บแขวเลย มาเลยบ่ซะ
ใช่ จังโมงแล้วนี่
สี่โมง สี่โมงพอดี
พอดี
พ่อพี่น้อง
แต่มัน พอดีไม่มาบ่
บ่
ไม่มาบ่
บ่ฮู้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีนะ แม่เฒ่าสบายดีเด้อ
สบายดี